คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปวิธีการสอนใช้น้ำยารี E นั่นเองนะครับผม ก็บางคนเนี่ยที่เล่น Ran นะครับผมก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ วิธีการรี E เลยนะครับ รู้จักอยู่แล้วกันทั่วไปเลยนะครับ แต่อันนี้จะมาบอกให้กับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะฮะผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับผมวิธีการรี E เนี่ยมันปรับยังไงมันทำยังไงถึงจะได้ลูกแก้วออกมา และ skill มันต้องอัพขั้นตอนแบบไหน แต่วันนี้ผมจะมารี E สายดาบ sprint นะครับผมย้ำว่าเป็นสายดาบ sprint นะฮะทั่วไปเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่ทุกคนต้องเล่นสาย sprint อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายฟาร์มนะครับผมรี E นะครับผมคุณสมบัตินั่นก็คือยาลบความจำรี E นะครับมันจะลบทุกอย่างเลยนะครับผมลบใน skill sprint ตรงนี้แต้ม skill ก็จะได้คืนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ skill ใน sprint ตรงนี้ก็จะได้คืนนะครับผมได้คืนมาทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาสอนวิธีการรี E แบบพื้นฐานเอาแบบผู้เล่นใหม่พอเข้าใจนะฮะตามนี้เลยนะฮะขั้นตอนแรกเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรรีรอมากมายนะฮะกดตัวรี E ไปเลยฮะกดยืนยันไปเลยครับผม ก็ sprint เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมเราก็มาดูกันนะฮะว่าเราต้องการอะไรบ้าง skill นะครับผม127 ขึ้นไปเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Land EP 1นะครับผมจำเป็นต้องใช้นะฮะ มีทั้งหมด3 skill สำหรับสายดาบ sprint นะฮะจำเป็นมากที่สุดก็ทั้งหมดนี่เลย อ่ะผมมีลูกแก้วครบหมดนะ เท่าที่ดูนะ น่าจะครบหมดทุกอันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม มันต้องการ skill คาตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ต้องการ skill ตัวนี้ skill ตัวนี้ก็ต้องการตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องการ shot swim shot ไหนวะ นี่ก็ต้องการตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องการตัวนี้ เอาง่ายๆคือ1 2นี่เลย เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย อันแรกมีไหม skill หนึ่ง skill หนึ่งซื้อเอาก็ได้นะครับ skill หนึ่งชื่ออะไรเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะ ก็นั่งหาดูไปเรื่อยๆครับ วิธีการทำ skill นะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผม ใหม่ๆแรกๆก็อาจจะงงๆหน่อยๆ นี่เลย ซื้อมาเลยครับ แล้วก็อัพไปเลยฮะ มันต้องการ skill เท่าไหร่ เดี๋ยว อันนี้ปึ๊บปึ๊บ shot เท่าไหร่นะ shot swim อันนี้ ต้องการระดับ3เราก็กดไปเลยฮะ ระดับ3อัพไปเลยครับ3ทีแค่นี้เองนะครับผม ต่อไปก็ต้องมา skill นี้ฮะ shotgun skill shotgun อันที่3 shotgun อยู่ไหนเอ่ย shotgun อยู่ไหนวะนี่หรือเปล่า ใช่ กดซื้อเลยครับ ป้าบได้แล้ว แล้วก็อันนี้ต้องการอะไรอีก shotgun level 2 level 2ครับผม ได้แล้ว ได้ตัวนี้แล้ว sprint สิ่งที่มันต้องการก็คือ sprint นะครับผมต้องมีค่า sprint 187เราก็อัพไปเลยฮะ187 เอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะมันได้ค่า point ด้วยนะครับผมได้ค่า point กลับคืนมาแล้วก็ได้ค่า skill แต้มกลับคืนมาด้วยนะครับผมร้อยเท่าไหร่นะ187 87เป๊ะอ่ะโอเค แล้วก็ skill นี้ skill ลำดับที่7นะ ลำดับที่7เป็น ตัวนี้นี่ชื่อเหมือนกันนะครับผมเราก็กดแลกไปเลยนะฮะปึ๊บได้มาแล้วนะ เอาไม่ใช่ตัวนี้ กดตัว I อัพมาเลยแล้วอันนี้ก็ต้องการลำดับที่2อันนี้จะอัพยังไงวะ ลำดับที่2เนี่ย มันต้องการ sprint 192โอเคถ้าเกิดคุณงงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มีอัพอะไรก็ดูตรงนี้ มันต้องการอะไรบ้างนะครับคุณสมบัติก็คือเลเวล2อันนี้ sprint 192นะก็อัพตรงนี้ sprint นะฮะกดตัว C นะ192เอาเลยแล้ว เลเวล2เรียบร้อยฮะอ่ะอันนี้ก็ต้องการ sprint ต้องการ sprint นะ sprint 240นะครับผม240อัพไปเลยฮะ240 240เป๊ะโอเค แล้วก็ไปแลกลูกแก้วนะครับแลกลูกแก้วตรงนักดาบตรงนี้เหมือนเดิม skill ที่เท่าไหร่ลูกแก้วที่9นะ ตัวนี้เลยนะครับผมชื่อเหมือนกันนะฮะก็กดแลกมาเลยเรียบร้อยได้มาแล้ว1 skill ต่อไป ก็ต้องการตัวนี้เลเวล2เลเวล2ทำไงอัพ sprint 245 245โอเคอัพแล้วเลเวล2ตามนั้นฮะ แล้วอันนี้ ต้องการ sprint 292 292นะแล้วก็อัพไปเรื่อยครับ292นะ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองครับผมผู้เล่นใหม่เข้าใจทุกคนเลยนะ อันนี้มาบอกสำหรับผู้เล่นใหม่นะใครผู้เล่นเก่ารู้แล้วก็อย่าเพิ่งดราม่านะ ลูกแก้วที่11นะครับผม ตัวนี้เลยชื่อเหมือนกันอัพไปเลยเรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับผมต่อไป3 skill นี้จำเป็นมากที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอัพให้มันเต็มนะ เดี๋ยวมาดู skill ต่อไปก่อน อันนี้ต้องการเลเวล2เราก็มาดูตรงนี้เลเวล2ต้องการ sprint 298 298ฮะ อ่ะอัพไปเลย2ปึ๊บต้องการ sprint 319 319ก็อัพไปเลยฮะ319อ่ะได้แล้ว แก้วลูกที่12นะฮะ ลูกที่12ชื่อนี้ปึ๊บปึ๊บอัพไปเลยฮะเรียบร้อยได้แล้ว skill ต่อไป ตัวนี้ โอ้โห skill อันนู้น ข้าม skill มาได้ไงนะแต่ว่าลูกแก้วที่5เรามีอยู่แล้วนะฮะ แก้วที่5เรามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแลกเลยแก้ว5แก้ว5เป็น ตัวนี้ใช่ไหมชื่อมันเหมือนกันโอเคตัวนี้เลย4เนอร์เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บอ่านดีๆนะครับต้องเช็คดูดีๆนะ ต้องการ shotgun 4 shotgun swim 4 shotgun 4แต้ม อ่ะขั้น4ปึ๊บใช้ได้หรือยังใช้ได้แล้วกดปึ๊บเรียบร้อยโอเค ต่อไป อันนี้ ต้องการเลเวล2เราก็มาอัพอันนี้เลเวล2ปึ๊บเรียบร้อยต่อไป sprint 345 345ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย345แล้วอ่ะแลกลูกแก้วครับทีนี้ ลูกแก้วที่13รับเป็นตัวนี้เลยฮะสุดท้ายปึ๊บเรียบร้อยได้แล้วนะครับผมอัพเรียบร้อยต่อไปก็เป็นขั้นตอนแล้วที่เราอยากจะใส่อะไรบ้างนะครับผมนี่ยังเหลือแต้ม skill เยอะเลยนะครับผม skill หลักๆของดาบ sprint นะครับผมเน้นให้3 skill นี้เลย3 skill หลักๆเลยนะครับ skill อื่นคืออย่าพึ่งนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมอยากมี damage เพิ่มนะครับให้มาอัพพาวเพิ่มมาเอาตัวนี้ ลูกแก้วที่5ผมมีไหมไม่มีซื้อหรือเปล่า แก้วที่5มีไหมเนี่ย ไม่น่ามี ต้องถามซื้อนะ มีหรือเปล่าวะ ในนี้เดี๋ยวดูก่อน เผื่อมันมี นี่ไงมีนะกดซื้อไปเลยนะครับผม ปึ๊บ แก้ว5ต้องการอะไรบ้าง power กับ kick kick อะไรวะเนี่ย kick skill อะไรเนี่ย ต้องการ skill kick skill kick คือตัว ไหนวะ เดี๋ยว kick skill kick เตะตัวไหนวะอยู่ไหนวะ อ้าว นี่ไง kick skill ต้องการแก้วอันนี้อีก อันนี้ก็ต้องการทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องอัพให้มันได้ก่อนนะครับผมถึงจะได้ skill นี้มานะ ต้องการ skill kick ตัวนี้เราก็ต้องซื้อ kick มาก่อนแล้วกัน kick ตัวไหน kick skill อันนี้แหละ ซื้อ อันนี้ก็ต้องการตัวนี้อันแรกแก้วแรก X ตัวนี้ อัพตัวนี้ก่อนเลย อันนี้ต้องการ เลเวล3กดอัพ3ไปเลยฮะ3ขั้นปึ๊บ kick skill power 115 115นะ115อัพไปเลยครับผม จำเป็นอยู่แล้วนะครับของพวกนี้มันจำเป็นมาก ตึบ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 115โอเคเป๊ะพอดีใส่คลิกได้แล้ว คลิกลงไป ต่อไป อันนี้ ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย อันนี้ต้องการคลิกเลเวล2อันนี้ก็ต้องการพาว120 120ไปฮะ120เลเวล2ปั๊บอันนี้ต้องการอะไรอีกไหมไม่มี อัพตัวนี้ไปก่อนเลยนะฮะ อันนี้ต้องการคลิกเลเวล3เลเวล3ต้องการพาว125อัพ125ครับ ปึ๊บอันนี้ต้องการอะไรไม่มี ต้องการอะไรอีกคลิกเลเวล4ก็คลิกเลเวล4ประมาณ130ตามนี้เลยเช็คดูดีๆนะฮะต้องเช็คดูแบบเป๊ะๆเลยนะครับถึงจะ อันนี้เหมือนกันเท่ากันเลเวล4แล้วเราต้องอัพตัวนี้ก่อนนะคือ skill มันดีมาก ต้องการคลิกเลเวล5เลเวล5ก็ต้อง135โอเค อัพไปเลยครับผมเรียบร้อยแล้วก็อัพไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดอะฮะ อันนี้ต้องการ140 140ก็อัพไปเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องการ145โอเค ปึ๊บปึ๊บอัพไปเรื่อยๆครับผมอัพอย่างนี้ไปเรื่อยๆต้องการเท่าไหร่150ต้องดูเลขเป๊ะๆด้วยนะถ้าเกิดว่า เลขเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะเสียแต้มได้นะฮะ155แต้มคุณอาจจะเสียเปล่าเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าอัพไปแล้วมัน ไอ้นี่นะฮะอัพขั้นเต็มแล้วนะอันนี้คือสุดของสายพาวแล้วนะฮะก็คือเราต้องเอาตัวนี้จริงๆนะครับต้องมีใช้ เอามาเลยครับ skill นี้จำเป็นมาก ต่อไป sprint จำเป็นที่สุดก็คือ3 skill ที่จำเป็นต้องเล่นนะฮะจำเป็น อัพไปเลยครับผมทั้งหมดนี้ อัพให้มันเต็มเลยก็ได้นะนี่ skill นี้จำเป็นมากนะครับผมของดาบปิ้นนะ นี่เต็มแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆ skill นี้ก็จำเป็นไหมก็จำเป็นนะครับผม เวลาลง war ลงอะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นมาก อันนี้ต้องการ sprint 350นะ350แต้ม skill ไปเลยขั้นสุดท้าย อันนี้ต้องการอะไรไหมไม่มี355 355โอเคมันจะ skill คู่กันนะครับ2 skill นี้360 360ปึ๊บอัพไปอันนี้ต้องการ361ก็อัพมาอีกหนึ่งขั้น ปึ๊บเต็มแล้วนะครับเหลืออันนี้365 65 370ฮะ370โอเคปึ๊บอันนี้ต้องการ375ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ380เริ่มตาลาย <laughs> ดูไม่ชัดแล้ว ขึ้นมาข้างบนนะ นี่385ปึ๊บปึ๊บอัพไปฮะ ง่ายๆ เต็มแล้วครับผม แค่นี้คือเต็มแล้ว max แล้วนะฮะ3 skill นี้จำเป็นมากๆจำเป็นที่สุด จำเป็นโคตรๆนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้แน่นอน skill ต่อไปที่จำเป็นของดาบปิ้นนะครับผม พวกนี้ก็จำเป็นไหมก็จำเป็นนะ ซื้อเลยก็ได้นะฮะ อันนี้มีแก้วอะไรบ้าง แก้ว4แก้ว6แก้ว12อุ้ยแก้ว12มีอีกเหรอเนี่ย ผม ซื้อ อันนี้ด้วยนะครับจำเป็นไหมก็ <laughs> จำเป็นนิดเดียวแหละอ่ะนิดเดียวถือว่ามันโอเค เพราะว่า มันมี damage นะครับผมมันทำให้เรามี damage เพิ่มนะครับ เพิ่ม up ไปเลยขั้นสุดไปเลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หัวใจก็จำเป็นนะ อันนี้จะเพิ่ม damage นะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเพิ่มตัวไหน เพิ่มตัวนี้นะครับ ค่าความแรงตรงนี้เลยนะครับ มันทำให้ค่าความแรงเรามันแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะ นี่เกือบ300เลยนะฮะ ต่อไปเลือด ถ้าเกิดว่าใครจะเป็นสายเลือดก็เอาได้นะครับผม แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ก่อน skill 12 ก่อน ตัวนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน skill ที่ 12 skill วิ่งนะครับ skill วิ่งไวนะครับจำเป็นไหมก็จำเป็นนะฮะ เราจำเป็นต้องซื้อ มาเก็บไว้ก่อน ปึ๊บ วิ่งไว ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยว ไว้ตรงนี้แล้วกัน6แล้วกัน วิ่งไวให้สุดนะฮะ วิ่งให้สุดแล้วหยุดที่อะไรก็ไม่รู้ มันจะวิ่งไวมากครับสำหรับ skill ดาบปินนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีวิ่งไวนี่ก็เหมือนกับเดินเล่นอะ เดินเล่นธรรมดานะครับ ถ้าไม่มีวิ่งไวนะ ต่อไปเหลือ13แต้ม13แต้มใช้ อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่นี่คือวิธีการอัพดาบปิ้นแบบเต็มขั้นสุดยอดนะครับผมดาบปิ้นเลยนะฮะ หลักๆแล้วก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็จะมีอีก skill หนึ่งนะจริงๆแล้วคือ skill นี้ มันเป็น buff นะครับ skill นี้จะเป็น buff ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับ dex ก็อย่าเพิ่งไปสนใจ มีแค่นี้จริงๆนะครับ อัพตัวนี้ก็พอนะฮะหลักๆตัวนี้เลย แค่นั้น ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับ นอกจากจะเอาไปใส่เลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณอยากจะลง war นะ สายลง war ก็ต้องเอาไปอัพเลือดเพิ่มนะครับ อัพเลือดก็ได้ปะอัพเลือด มีแก้ว3ไหม แก้ว3ไม่มีก็ซื้อเอาก็ได้นะครับ แก้ว3ในนี้มีขายนะฮะ ก็คือเป็น skill เลยนะครับผมไททัน นี่ไง ไททันวอลนะฮะโอเค ปึ๊บเรียบร้อย อัพเลือดนะฮะดูเลือดข้างบนนะครับผมทางด้านซ้ายนะฮะ103 1,395 อัพไปปุ๊บ 1,400 อัพไปปุ๊บ 1,400 ปุ๊บ อัพไปเรื่อยๆครับผม อยากได้เลือดเท่าไหร่ก็อัพไปให้มันเต็มเลยก็ได้นะฮะ เหลือแต้ม skill ประมาณนี้ก็อัพไปเลยให้หมดเลย โอเค skill อะไรอีก skill นี้ไม่จำเป็นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลแรกๆ skill นี้จะจำเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็นสำหรับเราแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อ <laughs> จำเป็นอะไรอีกไหมก็ เป้าหมายระยะห่างไม่เกิน10เมตร อาวุธหลักต้องใช้ดาบและมีด ตรงนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะ ซื้อมาเลยก็ได้ ใช้ไว้ก่อน กดซื้อแล้วใช้ไว้ก่อน อ่ะ เต็มแล้ว โอเค ตามนั้น ก็หมดแล้วนะ พาวพงอะไรไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับผม หมดแล้วนะ skill แล้วก็อัพหมดแล้วนะครับผมเหลือแต่เป็น buff แล้ว buff ตัวนี้จำเป็นไหมก็ นิดนึง มันการตีได้นิดเดียวนะครับผม นิดเดียวจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในการลง war เนี่ยให้คนอื่นเขา buff มาให้เราจะดีกว่าแล้วเราเป็นสาย damage แล้วนะฮะ นี่เกือบได้300นะครับ ที่เหลือก็เป็นของอาวุธไปบวกเองแล้วนะครับ ถึงจะเลเวลเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เอาไปบวกเองนะครับ บวก ใส่ของใส่อะไรนู่นนี่นั่นต่างๆ นานาเองนะครับผม นี่ก็คือวิธีการใช้น้ำยารีอีนะครับผม น้ำยารีอียังเก็บแต้มได้อีก13แต้มเลยเนี่ย เหลืออีก13แต้มจะอัพอะไรเพิ่มเติมก็อัพได้เลยนะครับผม แต่ skill นี้จำเป็นไหมผมสำหรับผมมันช้ามาก จำเป็นที่สุดคือ3 skill นะครับเลเวล150นี้3 skill นี้จำเป็นมาก อ่ะทีนี้เราไปดูกันว่า skill มันจะแรงขนาดไหนนะ มันอย่างต่ำเนี่ยมันก็ต้องมีสักประมาณ 2,000 3,000 นะฮะ damage นะ2,000 3,000 ถือว่า work ที่สุดนะครับ ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ damage ความแรงเพิ่มนะครับผมก็ไปอัพ เพิ่มได้นะครับผม แต้ม point ตรงนี้ที่เหลือนะครับผมสามารถอัพอะไรก็ได้นะครับ อัพเพิ่มเติมก็ได้นะฮะแต่สำหรับผมแล้วจะอัพเป็นเลือดดีกว่า เพราะว่าเลือดเยอะๆยิ่งดี เขาจะยิ่งฆ่าตายยากขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้แค่ตรงนี้แหละ หรือว่าจะอัพให้มัน 92 ก็ได้นะ 92 ให้มันเป็นกับเข้ากับดาบตรงนี้นะครับผม โอเค ที่เหลือ point 65 อัพเป็น strength ก็ได้นะครับผม อัพเป็นพวกนี้ก็ได้นะฮะสองอย่างนี้นะครับ อัพไปเลยนะฮะ หรือแล้วแต่คุณเลยนะครับผม อ่ะ มา buff ก่อนปึ๊บ buff ให้มันเต็มฮะ ดูฮะ ปึ๊บปึ๊บวิ่งก็วิ่งพอโอเคอยู่นะ ดูฮะ ปึ้ง2,700ปึ้ง2,800 เปิ้ง 3,000 เท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ย 2-3,000 ขึ้นนะฮะถือว่าผ่าน 3,036ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยที่เหลือขึ้นอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณอยากจะ เอาอะไรมาเพิ่มนะครับผมอย่างเช่นตีบวกดาบไหมหรือตีบวกชุดตีบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้คือครบแล้วนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ skill เราก็ได้แล้วนะครับผม skill วิ่งเราก็มีแล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ up ไปหมดแล้วนะฮะที่เหลือก็เป็น skill play ล้วนๆแล้วนะครับผมปึ้ง ปึ้ง skill 4ช้ามากอ๋อไม่ได้ใส่หมา ลืมสัตว์เลี้ยง ปึ้งมีสัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่ม HP แล้วก็ MP นะครับผม ปึ้งเห็นไหมก็ skill แรงอยู่นะครับผม skill แรงมาก 3,000 อ่ะคือ skill สุดท้ายคือ skill 3,000 คือปิด job ได้เลย skill 2 skill 3 skill 4ปิด job แค่นั้นเองนะฮะ มันก็ถือว่าโอเคไหมมันก็แรงไหมก็แรงอยู่นะ อยู่ในระดับปานกลางนะครับผมกลางกึ่งกลางๆนะครับอันนี้คือ damage แค่นี้เองพอใส่ตัวนี้ไปปุ๊บมันก็เพิ่มเป็น300 350ถึง357แล้ว นะอันนี้คือประมาณอยู่กลางๆเลย basic เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มอะไรเพิ่มนะฮะก็ต้องไปดูของใน shop ฮะว่าเราจะใส่อะไรได้บ้างนะครับผมก็อย่างเช่น ใส่ดาบไหม frame แดง frame ฟ้า frame อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีแล้วนะฮะ ต่างหูต่างหูก็จำเป็นนะครับผม เดี๋ยว อันนี้คือจะกดให้ดู ต่างหู ก็จะใส่เป็นปีกนะครับผมอันนี้จะมีค่าป้องกันนะมีค่าป้องกันวิ่งเร็วด้วยนะครับบวก HP ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลย เนี่ยจะใส่ก็ได้นะครับผม มี HP นะครับมีค่าป้องกันอีก10นะครับผม แล้ว ตรงนี้ มันจะเป็นบวก ป้องกัน2มันเป็นสร้อยคูณนะฮะเอาไว้เก็บเวลอันนี้ไม่เกี่ยวกัน <laughs> อันนี้เครื่องประดับ ตรงนี้ก็จำเป็นไหมก็จำเป็นอยู่นะเพราะมันมีบวก HP นะครับแล้วก็มีอัตราฟื้นฟูด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บดูของแต่ละอย่างอันนี้ก็จำเป็นนะครับผมแล้วแต่คนนะครับชอบความแรงก็เอาความแรงนะฮะถ้าเกิดว่าชอบป้องกันก็เอาป้องกันนะครับผม อันนี้ก็จะแต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันบวก HP กับ MP บวก SP อยู่แล้วนะครับ 0.20% นะครับผม เพราะฉะนั้นจำเป็นไหมก็ต้องจำเป็นต้องซื้อนะฮะเวลาในการลงวอนะฮะ เนี่ยมันมีความแรงมีป้องกันด้วยเนี่ยใส่ไปเลยฮะ แฟชั่นมันเป็นแค่แฟชั่นมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วฮะ ใส่หัวไหมหัวก็มีนะครับผมใส่ป้องกันนะฮะแล้วก็จะมีอัตราโจมตีหรืออะไรต่างๆนานานะฮะ status ก็เกือบคล้ายๆกันนะครับ 0.40 ใส่ไปด้วยก็ดีนะครับผม <coughs> ใส่ไปด้วยก็ดีแต่สำหรับผมแล้วจะใส่เป็นพวกนี้มากกว่าเป็นมงกุฎเป็นปีกเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับเป็นหูมงหูแมว ใส่เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันบวกด้วยบวก HP MP อีกความแรงก็ตรงนี้เลยนะฮะ สำหรับสายสปรินจะเน้นความแรงด้วยนะครับผมความแรงตรงนี้เน้นความแรงมากๆแล้วก็จะมีเน้นค่าพลังงานนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นดาบนะครับเน้นค่าพลังงาน หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับกล่องต่างๆโคเซงเควซี่ก็ไม่มีนะฮะบัตรต่างๆก็ไม่ได้ใช้นะครับมีแค่นั้นจริงๆสำหรับสายสปรินนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละนะครับผมในการ น้ำยารีอีการใช้น้ำยารีอีแบบขั้นพื้นฐานแบบ basic เลยนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็บวกกับเราเป็นดาบสปรินนะครับผมทำให้ดูนะครับว่าดาบสปรินมันอัพตัวไหนบ้างนะครับผมตามนี้เลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ปิ้ว